สวัสดีครับอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของพินอีกเช่นเคยนะครับ ก็พินก็ถือว่าเป็นเรื่องราวสำคัญนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำ YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าเราผ่านกฎ YouTube แล้วนะครับ ผ่านการตรวจสอบจาก YouTube ให้เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว สะสมเหรียญจนครบ สิบ เหรียญแล้ว มีจดหมายแจ้งมาให้เราว่าจะได้รับพินภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ แต่ว่ารอจน เดือนหนึ่งยังไม่ได้นะครับ เราจะทำอย่างไรนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะขอพินใหม่ได้เลยนะครับถ้าหนึ่งเดือนเรายังไม่ได้รับพินนะครับ เราก็จะ ขอรหัสพินนั้น ได้เดือนละครั้งนะครับ จนครบสามเดือนนะครับ แต่ว่าเดือนที่สี่นะครับ เราต้อง ถ้าเรายังไม่ได้รับเราก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ลงในบัญชี Google Adsense นะครับ ซึ่งก็จะมีช่องว่างให้เรากรอกนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านภายในสี่เดือนนะครับ ทาง YouTube ก็จะ ระงับหรือปิดโฆษณาในคลิปของเรานะครับ ก็คือปิดการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามจาก ช่องของ ยายอ้อยนะครับ ไทยเลยก่อนะครับก็ถามเข้ามาว่านะครับกำลังรอพินนะครับ มีข้อความแจ้ง มาว่าส่งมาวันที่สิบมีนานะครับ แต่ยังไม่ได้รับเลย ถ้าครบเดือนแล้วต้องขอพินใหม่ทำอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะขอสรุปย่อๆนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะ ชมคลิปเต็มๆนะครับ ก็เข้าไปชมได้นะครับ ผมจะฝากลิงก์คลิปเกี่ยวกับการขอพินใหม่หรือรหัสพินใหม่นะครับ ในใต้คลิปนี้นะครับ สามารถเข้าไป รับชมได้เลยนะครับ ผมก็จะบอกละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ตรงนี้ก็จะขอแนะนำพอคร่าวๆนะครับ ก็เข้าไปที่ บัญชี AdSense ของเรานะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ มีข้อความว่า ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมาตลอดนะครับ เราก็กดคำว่ายืนยันข้างล่างนะครับ อพอกดคำว่ายืนยันแล้วนะครับ มันก็จะ เด้งข้อความมาอย่างนี้นะครับ คือให้เรากรอกรหัสพินหกหลัก แต่ว่า รหัสพินของเรานั้นยังไม่ได้รับนะครับ เราก็กดตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าส่งพินอีกครั้งนะครับ พอกดตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะ เป็นคำถาม ยืนยันอีกครั้งนะครับ ว่าให้ส่งพินอีกครั้งนั่นเองนะครับ เราก็กดตรงคำว่าส่งพินอีกครั้งนะครับ หลังจากเราส่งคำขอ รหัสพินใหม่ไปแล้วนะครับ ก็รออีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับถ้าเกิดว่าในระหว่างที่เราขอนั้นนะครับถ้า ทาง YouTube นะครับส่งพินมาให้เราแล้วก็สามารถ ที่จะกรอกพินเดิมนั้นลงไปได้เลยนะครับพินที่มาถึงก่อนนะครับเขาอาจจะส่งมาล่าช้านะครับ ในระหว่างที่เราขอไปใหม่นั้นนะครับพินเก่ามาเราก็สามารถกรอกพินเก่าตรงนั้นเข้าไปได้เลยนะครับก็คือพินไหนมาถึงก่อนแล้วก็กรอกตรงนั้นก่อนได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องรอ พินที่เขาจะส่งมาใหม่นะครับเพราะว่าเขาจะส่งพิน ซึ่งมีรหัสเดียวกันนั่นแหละครับมา ครั้งแรกเราก็ สามารถที่จะกรอกเข้าไปได้เลยนะครับ บางทีเราก็อาจจะ ด่วนขอไปนะครับเขาเพิ่งส่งมาอย่างนี้นะครับ พอพินนั้นมาถึงแล้วก็สามารถกรอกแล้วก็ ยืนยันตัวตนได้เลยนะครับตรงนี้ ก็นี่ก็เป็นวิธีการที่จะ ส่งขอพินใหม่นะครับสำหรับคำถามจาก ช่องไทยเลยก่อนะครับ ซึ่ง การขอพินใหม่นะครับ หลายๆท่านก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าเอ๊ะทำไมเรารอพินนานเหลือเกินนะครับเดือนหนึ่งยังไม่ได้รับสองเดือนยังไม่ได้รับสามเดือนยังไม่ได้รับนะครับ ก็สามารถส่งคำขอไปได้นะครับ ซึ่งมีคลิปรายละเอียดต่างๆคลิปเต็มนะครับเกี่ยวกับการขอพินนะครับผมก็จะได้วางลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปของคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมและก็หลายๆท่านที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพินอยู่นะครับถ้ามีปัญหาหรือ ข้องใจอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพินหรือว่า AdSense นะครับก็สามารถ ที่จะเข้ามาสอบถามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือในไลน์ก็ได้นะครับเข้ามาสอบถามกันได้ครับผม ยินดีตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆท่านนะครับหลายๆคนนะครับที่ มีปัญหาได้เปิดสร้างรายได้ ได้รับรายได้จาก YouTube นะครับและก็สู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ